หน้าเนี่ยยังเป็นแบบเดิมเป๊ะอยู่เลยก็คือว่าเขาเขาไม่มีเหงื่อนะครับผม ไม่ใช่ใส่ใจครับผมพยายามจะจะจะหาทิชชู่มาฉวยโอกาสซับหน้าเขาแต่ว่าไม่มีเหงื่อจริงๆนะครับผมเลยเสียโอกาสนั้นไปนะฮะก็คือว่าไม่มีเหงื่อจริงๆขนาดแดดร้อนขนาดไหนก็ยังไม่มีเหงื่อนะครับ อันนี้พูดจริงนะเพื่อนๆไม่ได้พูดเล่นนะครับมาเรามาฝึกอ่านกันต่อ คือ dry shampoo
คือ dry shampoo
คือแชมพูฉีดผมแห้งเอ้ยแชมพูแห้งฉีดผม
เออเอออีกทีอีกที
อ่ะคือแชมพูแห้งฉีดผม
คือแชมพูแห้งฉีดผม
ชนิดสเปรย์
ชนิดสเปรย์
ก็คือง่ายๆเลยเนี่ยอ่ะ
อ่ะ
เนี่ยเนี่ยคือสมมติสมมติแป๊บนึงคือคือผมสมมติให้ฟังคือผมไม่อยากฉีดที่
อ๋อ
no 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 เนี่ยก็คือว่าคือเอ่อให้พูดก่อนได้ไหมเออไม่เป็นไรต่อเลยอืมก็คือ
โอ้
อืม
โอ้โห ฟู โอ้ยโอ้
หอม
หอมมาก
อืมนี่อย่างน้อยรู้คำว่าหอมมากแล้วเออ้
โอ หอมมาก crazy
อ่าหอมจริง คือจะบอกให้ว่า dry shampoo เนี่ยเหมาะกับใคร dry shampoo
dry shampoo
เหมาะกับคน
เหมาะกับคุณ
ไม่ชอบสระผมบ่อย
ไม่ชอบสระผมบ่อย
เหมือนกามิน
เหมือนกามิน
อ่า
อ่า
ย่าก็คือคือจริงๆเนี่ยอ่ะ
yeah
อ่ะ for you
<laughs> ทุกคนทุกคน어 저처럼 one minute 샤워 하시는 분 들한테
ย่า อาบน้ำหนึ่งนาที
어 딱 이라고.
เออเหมาะกับเขาอ่ะก็คือเขาอาบน้ำแค่หนึ่งนาทีแต่สระผมนี่คือน่าจะปีละครั้งเออจากที่ผมแปลเข้ามาอันเนี้ยเหมาะกับคุณมากกามินอ่ะยังไม่พอเอาไปเลย
Yeah, ขอบคุณค่ะ
เอาเอาขอสักกระป๋องหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ I I need I need a dry shampoo.
แล้วกัน อ่า
어 best best shower.
อืม
I I want best shower.
อืม
Time is เสียใจ
อืม
Yeah.
นี่สีนี้ก็หอม
Best best best.
นี่อยู่ฟอฟอชาลีนี่
หอมมาก Why why หอมมาก Yeah.
นี่ หอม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 
หอมหอมหอม
ไฟ dry shampoo เนี่ยหอมจริงๆนะครับ
Really จริงจริงหอม
หอม คืออย่างอย่างถ้าใครที่แบบว่าเป็นคนเหงื่อออกง่ายนะแล้วก็แบบว่าไม่ไม่ชอบสระผมบ่อยเนี่ยผมแนะนำเลย
อืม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 
ไฟ dry shampoo เนี่ยคือเพื่อนๆเนี่ยสามารถ เอาไปฉีดใส่กระบาลของเพื่อนๆได้เลยนะครับ หอมนะครับผมสามสามกลิ่นเนี่ยก็คือไม่ไม่ซ้ำวันนี้คุณผมผมยาว เออ สวยปะล่ะ ผมยาวด้วยวันนี้ อืม อืม
จริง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  good หอมไหม Yeah. โอ้ good.
อ่า
Thank you.
ตาย
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องสระผมอีกหนึ่งปี